ล่องไพร ปะทะผีโพงป่าสุดโหด ป่าดงพงไพรในค่ำคืนที่มืดมิด ปราศจากแสงเดือนและดาว มันดูอึมครึมมัวหม่นจนน่ากลัว ต้นไม้ใหญ่นานาพันธุ์ที่ยืนต้นสูงสูงต่ำต่ำ เรียงรายละเกะระกะดำทะมึน โยกสะบัดกิ่งใบโอนเอ็นตามสายลมที่พัดเอื่อยๆ และพาเอาความหนาวเย็นยามดึก มาปะทะร่างพลานเม่นกับพลานดอน สองพลานไพรเพื่อนซี้ที่ชักชวนกันมานั่งห้างล่าสัตว์ และนี่มันก็คืองานที่ทั้งสองคนทำอยู่เป็นประจำ เพียงแต่ว่าคราวนี้มันต่างจากคราวก่อนๆ เพราะพวกเขาทั้งสองไม่ได้ออกล่าสัตว์ในป่าที่คุ้นชินเหมือนอย่างเคย ด้วยเพราะสัตว์จำพวกเก้งกวาง รวมถึงหมูป่า ต่างหนีตายเข้าสู่ป่าลึกจนหมด ดังนั้นพรานหนุ่มทั้งสองจึงจำเป็นต้องเดินดั้นด้นลึกเข้าไปในป่าที่ไม่คุ้นเคย เพราะไม่อยากกลับบ้านมือเปล่านั่นเอง โดยทั้งสองตัดสินใจผูกห้างบนต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับแอ่งน้ำที่มีรอยเหยียบย่ำของสัตว์ป่าน้อยใหญ่นานาชนิด และดูเหมือนที่นี่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้พืชพันธุ์ยืนตระหง่าน แผ่กิ่งก้านใบเขียวขจี ไม่มีร่องรอยการถูกตัดโค่นทำลายของมนุษย์ให้เห็นเลย เสียงหรีดริ่งเรไร ร่ำร้องขับกล่อมกันเซ็งแซ่ จนผืนป่าในยามค่ำมืดไม่เงียบเหงาและวังเวง สองพรานป่า นั่งกอดเข่าใช้หลังพิงราวห้าง ที่ตีไว้กันตก เพื่อลดความหนาวเย็น จากสายลมที่พัดโชยไม่หยุดหย่อน มันทำให้พงไพรที่อับชื้น ทวีความเย็นเยือก รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาล่วงเลยเข้าสู่ยามสอง นี่มันก็ดึกมากแล้ว ทำไมไม่มีสัตว์ออกมาสักกระตัวเลยวะ อย่าบอกนะ ว่าพวกเก้งกวาง มาถือศีลอดงดกินอาหารในคืนนี้ พลานเม่นเอ่ยขึ้น พลางอ้าปากหาว ดูเอ็งจะง่วงแล้วแน่ๆ งั้นเอางี้ เอ็งนอนเอาแรงสัก 2-3 ชั่วโมงก่อน แล้วค่อยมาเปลี่ยนข้าตอนใกล้สางแล้วกัน เออ ก็ดี แล้วถ้าเกิดมีฝูงสัตว์ออกมา หรือมีอะไรก็เรียกข้าได้เลยนะ พรานเม่นพูดจบก็ล้มตัวลงนอน โดยปลดผ้าขาวม้าผืนเก่าจากเอว เอามาห่มคลุมไว้ที่อก พอให้คลายหนาว และเพียงอึดใจเดียว พรานเม่นก็หลับลงอย่างง่ายดาย พรานดอนขยับยืดขาเปลี่ยนท่านั่ง พร้อมกับกระเถิบถอยใช้หลังพิงลำต้น เพื่อลดอาการปวดเมื่อย แต่แล้ว พรานดอนต้องหยุดการเคลื่อนไหวทันที เมื่อจู่ๆเสียงเรียดริ่งที่กรีดปีกจนดังระงม พร้อมใจกันหยุดชะงักงัน ทำเอาป่าทั้งป่าเงียบกริบ ขึ้นมาอย่างฉับพลัน และนี่มันก็คือรหัสป่าที่บ่งบอกเตือนภัย ถึงสัญญาณอันตราย ซึ่งคนที่มีอาชีพพรานป่าต่างรู้ดี พรานดอน กวาดสายตาระวังภัย มองฝ่าความสลัวลางไปรอบๆห้าง ด้วยความระแวง และแล้ว พรานดอนก็ถึงกับเบิกตาโพลงอย่างดีใจ จนลืมรหัสเตือนภัยของป่าไปเสียสนิท เมื่อมองเห็นฝูงเก้งตัวอ้วนพลี ราวๆ 4-5 ตัว เดินเยื้องย่างออกมาจากแนวป่า มุ่งหน้าเข้าหาแอ่งน้ำอย่างใจเย็น โดยไม่มีอาการตื่นกลัว หรือหวาดระแวงภัยอันตรายใดๆเลย คงเป็นเพราะยังไม่เคยมีพรานเข้ามารบกวนไล่ล่าพวกมันนั่นเอง และเมื่อเหล่าฝูงเก้งเดินถึงแหล่งน้ำ ต่างก็พากันก้มกินน้ำอย่างหิวกระหาย พรานดอนไม่รอช้า รีบเอื้อมมือไปสะกิดปลุกพรานเม่นให้ตื่นทันที และเพียงแค่ปลายนิ้วมือของพรานดอนสัมผัสเข้ากับผิวหนังท่อนแขน พรานเม่นก็ลืมตาตื่นอย่างรวดเร็ว นั่นเป็นเพราะถูกฝึกฝนมาจากพรานรุ่นพ่อ ให้กินง่ายอยู่ง่าย หูไวตาไวเมื่ออยู่ในป่า พรานเม่นค่อยๆขยับตัว ชันกายลุกขึ้นนั่งอย่างแผ่วเบา เพราะกลัวจะทำให้ลูกห้างเสียดสีกัน จนเกิดเสียงดัง เอ็งดูนู่น เก้งมาเป็นฝูงเลยว่ะ พรานดอนกระซิบเสียงแผ่ว พลางชี้มือบอกทิศทางให้เพื่อนพรานมองตาม และเมื่อพรานเม่นเห็นฝูงเก้งเขาสั้นๆเต็มตา พวกเขาก็ไม่รอช้า ใช้สัญญาณมือบอกถึงเป้าหมายของแต่ละคน เพื่อไม่ให้ยิงตัวเดียวกัน แล้วรีบกุลีกุจอ หยิบปืนลูกซองประจำกายขึ้นมาประทับบ่า พร้อมกับบรรจงเล็งไปที่เก้งตัวที่นัดแนะจับจองกันไว้ หวังพิชิตให้อยู่หมัดในนัดเดียว เสียงปืนทั้งสองนัด ดังกึกก้องสะท้อนไปทั่วทั้งพงไพร ส่งกระสุนออกจากปลายกระบอกเกือบจะพร้อมกัน กระสุนลูกเหล็กพุ่งทะยานเข้าเจาะขั้วหัวใจ ของเก้งเคราะห์ร้ายทั้งสองตัวอย่างเหมาะเหม็ง ร่างของมันล้มตึง จนน้ำในแอ่งแตกกระจาย ส่วนตัวที่เหลือ ก็พากันกระโจนหนีแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทางโดยไม่หันกลับมามองเพื่อนร่วมฝูงอีกเลย มันเสร็จเราแล้วว่ะ ส่วนที่เหลือจากกิน คงพอเอาไปแบ่งขายได้หลายบาทแน่คราวนี้ พรานเม่นพูดขึ้นอย่างดีใจ แต่ทว่า ยังไม่ทันที่พรานดอนจะได้เอ่ยตอบโต้ พลันก็มีลูกไฟสีแดงอมส้มสองดวง พุ่งออกมาจากเงามืดหลังต้นไม้ใหญ่ ถลาเข้าหาร่างไร้วิญญาณของเก้งตัวเขื่อง ที่นอนแน่นิ่งอยู่ริมอ่างน้ำอย่างรวดเร็ว ซึ่งจากการคาดเดาของพรานทั้งสอง โดยมองจากบนห้าง มันเหมือนคนที่ผูกคาดไฟแบตเตอรี่ไว้บนหน้าผาก แล้วกำลังจะเข้ามาขโมยซากเก้งของพวกเขา เฮ้ย นั่นใครวะ จะมาชุบมือเปิบเอาอาหารของข้าหรือไง ถอยไปนะโว้ย ไม่งั้นพ่อจะยิงให้ไส้แตกเลย พลานเม่นตะโกนไล่เสียงแข็ง พลางยกไฟฉายกระบอกโตสาดส่องแสงใส่บุคคลปริศนาทันที แต่คุณพระ ทันทีที่แสงไฟสีขาวนวลส่องกระทบกับใบหน้าเหี่ยวแห้งดำคล้ำ ที่หันมามองด้วยดวงตาแดงกล่ำตามเสียงตะโกนขู่ของพลานเม่น มันทำเอาพลานทั้งสอง ถึงกับขนลุกซู่ มือเท้าเย็นเฉียบ รู้สึกสั่นสะท้านขึ้นมาอย่างฉับพลัน เหมือนถูกจับไปแช่แข็งในความเย็นติดลบยังไงอย่างนั้น จากแสงไฟที่สาดกระทบ ร่างผอมเกร็ง ทำให้เห็นดวงตาปูดโปนแดงกล่ำ และเขี้ยวเล็กแหลมยาวโง้ง ที่โผล่ออกมาตรงมุมปากได้อย่างแจ่มชัด และตรงตำแหน่งโพรงจมูก ก็มีแสงสีส้มสว่างวาบวาบเป็นจังหวะของการหายใจ ซึ่งมองยังไง มันก็ไม่ใช่คนแน่ๆ เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรวะ พลานเม่นเอ่ยถามเสียงสั่น ข้าคิดว่ามันน่าจะเป็นผีโพงป่าแน่ๆ พลานดอนตอบด้วยน้ำเสียงที่เป็นกังวล ผีโพงป่า ตายแล้ววะ นี่เราเข้ามาในป่าที่ผีโพงอยู่เหรอ พ่อข้าเคยบอกว่าไอ้ผีพวกนี้มันร้ายมากฆ่ายาก เพราะมันเป็นผีที่เกิดจากอาคมกล้าของเหล่าฤาษีไสดำที่ลองของปลุกเสกขึ้นมาแล้วหาวิธีควบคุมไม่ได้ งานนี้พวกเราคงแย่แน่ๆ รอดยากแล้ว พรานเม่นพูดออกมาอย่างหมดหวัง เฮ้ย แต่เอ็งอย่าลืมสิ เราก็ศิษย์มีครูนะโว้ย แล้วตอนนี้มันก็คือโอกาสที่เราจะใช้วิชาความรู้ และคาถาอาคมที่ร่ำเรียนมา ต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แล้วก็กู้สถานการณ์ให้เป็นผู้ฆ่า ไม่ใช่ผู้ถูกฆ่าให้ได้ เอ็งอย่ายอมแพ้สิวะ พรานดอนพูดให้กำลังใจเพื่อน แต่ในใจของตัวเองกลับสั่นระทึก เออใช่ เอาวะ ถ้าจะตายก็ขอสู้สักตั้ง ยังไงกูก็ไม่ยอมให้มึงเข้ามากินง่ายๆแน่ ไอ้ผีโพงป่า พรานเม่นพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงฮึดสู้ และเมื่อความฮึกเหิมมาเต็ม สองพลานภัยก็ไม่รอช้า รีบเร่งคว้าหยิบเอากระสุนอาคมออกมาจากกระเป๋าย่าม แล้วจับยัดใส่รังเพลิงอย่างร้อนรน เพื่อแข่งกับเวลา เพราะแสงไฟสีส้มจากจมูกไอ้ผีโพง ที่กระพริบวาบวาบตามจังหวะหายใจ มันกำลังพุ่งทะยานตรงมาทางต้นไม้ ที่พวกเขาขัดห้างอยู่อย่างรวดเร็ว และเพียงพริบตาเดียว พวกมันทั้งสองตัวก็มาหยุดยืนอยู่ใต้ห้างซะแล้ว ไอ้ผีโพงอสูรป่าแหงนหน้าขึ้นมามองสองหนุ่มด้วยดวงตาที่ดุร้าย และส่งเสียงขู่คำรามอยู่ในลำคอตลอดเวลา ยิง เมื่อสิ้นเสียงของพรานดอนที่ตะโกนสั่งลั่น เสียงปืนก็แผดดังกึกก้องขึ้น เกือบจะพร้อมกัน กระสุนอาคมพุ่งออกจากปากกระบอกปืนด้วยความแรง มันทะยานเข้าใส่กลางหน้าผากไอ้ผีร้ายอย่างแม่นยำ แต่คุณพระ กระสุนเหล็กสีดำมาเมื่อม ยุบย่นติดอยู่กลางหน้าผาก แล้วค่อยๆล่วงหล่นลงพื้น เสียงดังแป๊ก โดยที่ไม่สามารถสร้างบาดแผล หรือแม้แต่รอยขีดข่วน ลงบนผิวหนังเหี่ยวแห้งของไอ้ผีโพงป่าได้เลย เฮ้ย กระสุนอาคมเอามันไม่อยู่ พลานเม่นเอ่ยเสียงสั่น พลานดอนไม่ตอบ ได้แต่เอื้อมไปเด็ดเอาใบไม้ที่อยู่ใกล้มือ เอามาถือไว้ แล้วนั่งหลับตาร่ายคาถาแค่อึดใจ ก็เป่าลมพวดใส่ใบไม้ แล้วเหวี่ยงโยนไปบนอากาศจนสุดแรง และทันทีที่ใบไม้หลุดพ้นจากมือ มันก็ขยายใหญ่ กลายเป็นพญานกยักษ์ตัวสีดำทะมึน มันกระพือปีกพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วหายลับไปในความมืดอย่างรวดเร็ว ไอ้ผีโพงจอมโหดทั้งสองตัว ไม่สนใจนกยักษ์หรืออันตรายอื่นใด มันใช้เล็บที่แหลมคมแข็งแรง เจาะจิกลงบนเนื้อไม้ แล้วดึงร่างอันแห้งเหี่ยวผอมเกร็งป่ายปีนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และเพียงชั่วพริบตา ใบหน้าเหี่ยวดำ ที่สุดแสนจะน่าเกลียดน่ากลัวของไอ้อสูรป่า ก็อยู่ห่างจากห้างเพียงแค่มือเอื้อมเท่านั้น สองพลานหนุ่ม กระเถิบถอยหลังอย่างตื่นตระหนก เพราะไม่คาดคิดว่ามันจะรวดเร็ว และว่องไวได้ถึงขนาดนี้ และในขณะที่สองพรานกระเถิบถอย จนหลังติดกับรั้วไม้ที่ทำกั้นกันตกอยู่นั้น ไอ้ผีป่าทั้งสองตัว ก็กระโดดผึงขึ้นมาบนห้าง แล้วกางกรงเล็บยาวโง้งดำคล้ำ ที่เลอะเทอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือดแห้งเกลอะกรัง ถาโถมเข้าใส่ทั้งสองพราน หมายกระซวกทะลวงท้อง ให้ดับดิ้น ซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกับพญานกยักษ์ บินปักหัวมาจากบนฟ้า แล้วพุ่งตรงเข้าใส่ไอ้ผีโพงป่าอย่างรวดเร็ว พร้อมใช้อุ้งเท้าที่ใหญ่โตและแข็งแรง เกี่ยวขยุ่ม พาผีป่าทั้งสองตัว ลอยบินวนไปในอากาศ พร้อมกับใช้จะงอยปากงองุ้ม จิกฉีกดึงกระชากร่างไอ้ผีโพงสลับไปมา จนเนื้อหนังแขนขาแหลกเหลวขาดกระจุย เลือดสีดำคล้ำสาดกระเซ็น ปลิวเป็นฝอยลอยกระจายไปตามแรงลม ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคาวคลุ้ง เศษซากชิ้นเล็กชิ้นน้อยของไอ้ผีโพงป่าสุดโหด ถูกสะบัดทิ้ง ล่วงหล่นลงสู่พื้นกระจัดกระจายเกลื่อน จบสิ้นสักที มันก็ไม่เท่าไรนี่นะ ไม่เห็นปราบยากเย็นเหมือนที่เล่าขานเลย พลานแม่นเอ่ยขึ้น พลางถอนหายใจเฮือกใหญ่อย่างโล่งอก แต่ทว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกเขาคิดซะแล้ว เมื่อเศษชิ้นเนื้อหลายร้อยชิ้น กระตุกกระดิก ขยับวิ่งเข้าหากันอย่างรวดเร็ว เหมือนมีแรงดึงดูดจากแม่เหล็กยังไงอย่างนั้น และเพียงไม่ถึง5 นาที พวกมันก็จับกลุ่ม รวมตัวกันและฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ฆ่ามันไม่ตาย พลานเม่นอุทานเสียงสั่น พลางขยับจับปลายกระบอกปืนไว้มั่น พร้อมกับทำปากขมุบขมิบ คล้ายกำลังร่ายคาถา เมื่อหันไปเห็น ไอ้ผีจากเวทมนต์ไต่ปีนขึ้นมา และทันทีที่ผีโพงป่ายื่นหน้าโผล่พ้นลูกห้าง และอยู่ในระยะพอเหมาะ พลานเม่นก็ไม่รอช้า ตีหวดพานท้ายปืนเปรี้ยงเข้าใส่ใบหน้าของไอ้ผีป่าตัวแรก ที่ปีนทะเลอทะล่านำหน้าขึ้นมาก่อนอย่างแรง ส่งผลให้ร่างผอมเกร็ง ลอยละลิ้วล่วงหล่นลงไปนอนกองกับพื้นอย่างไม่เป็นท่า เฮ้ย เอายังไงดีวะ ลูกกระสุนอาคมก็เอามันไม่อยู่ นกยักษ์ฉีกเนื้อจนเป็นชิ้นๆ มันยังไม่ตายเลย พลานเม่นเอ่ยถามพลานดอน ในขณะที่สายตาจับจ้องมองอย่างระแวดระวังภัย ไปที่ไอ้สองผีโหด โดยอยู่ในท่าเตรียมพร้อมตลอดเวลา นี่มันก็ใกล้สว่างเต็มที ข้าคิดว่าเราคงต้องช่วยกันตีสกัดมันไว้ ไม่ให้มันขึ้นมาได้ เพื่อยื้อเวลาให้เช้าอย่างเดียวแหละ พลานดอนเอ่ยขึ้น เพราะมองไม่เห็นทางอื่นแล้วจริงๆ และหลังจากนั้น ทั้งสองพรานก็ช่วยกันตีสกัดพวกมัน จนไก่ป่าเริ่มส่งเสียงขันเจื้อยแจ้ว ไอ้ผีโพงจอมโหดทั้งสองตัว จึงล่าถอยกลับไป พรานทั้งสอง นั่งรอจนกระทั่งดวงอาทิตย์โผล่พ้นยอดไม้ และแน่ใจว่าไอ้ผีโพงป่าไม่ออกมาแล้วแน่ๆ จึงรีบเก็บข้าวของ แล้วโกยอ้าวออกจากป่าทันที โดยไม่สนใจหันกลับไปมองซากเก้งแม้แต่น้อย และหลังจากนั้น พวกเขาก็ไม่กล้าเข้าไปหาล่าสัตว์ในป่าที่ไม่คุ้นชินอีกเลย และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ